สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมกันในช่อง บัง สาม Gamer ครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาทำคลิปนะผมนะ เอาใจ player สายเอาชีวิตรอด speedrun นะครับผม ก็วันนี้ครับจะเป็นคลิปแจก add-on speedrun ใน Minecraft PE เนาะอ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบ ใช่ไหมครับท่านผู้ชมบางคนก็อาจจะเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วนะครับแล้วแบบเอ้ยบางครั้งนะครับก็อาจจะนึกอยากลองแบบเล่น speedrun เหมือนดีมผมนะแบบที่มีเข็มทิศมี hunter ไล่ล่าอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะวันนี้ผมก็ได้ไปหา add-on ดีๆเกี่ยวกับ speedrun มาแจกให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับอ่ะโอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวตัว add-on กันเลยดีกว่าครับโอเคไปกันเลย โอเคครับก่อนที่เราจะเริ่มไปรีวิว add-on กันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว add-on ก่อนเนาะสำหรับการลง add-on นะผมก็จะทิ้งลิงก์โหลด add-on อันนี้ที่ใช้ในคลิปนะครับไว้ให้ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปนะ และสำหรับใครที่ลงไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการอ่าแปะลิงก์คลิปสอนลง add-on เข้าตัวเกม Minecraft ให้อีกครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยไปกดโหลดเป็นไฟล์มาลงในเครื่องก่อนเนาะแล้วก็ทำการลงไฟล์ add-on เนี่ยตามในคลิปที่ผมสอนที่ทิ้งไว้ให้ที่คำอธิบายได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย add-on ก็จะเข้ามาในตัวเกม แล้วก็ทำการลงใส่ map ตามผมได้เลยเนาะโอเคครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยจะเป็นการลง add-on เข้า map แล้วนะครับกด play map ไปได้เลย ปึ๊บอ่ะทีนี้เราก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสร้าง map ใหม่ขึ้นมานะอ่ะ create new world ครับ ทีนี้นะครับแนะนำให้ปรับเป็นโหมด creative เนาะเพื่อเราจะได้ใช้คำสั่งได้นะครับ แล้วก็อ่าเวลาเข้าไปในเกมเนี่ยมันจะปรับเป็น survival ให้อัตโนมัติเนาะ อ่ะโอเค ชื่อ world ตั้งว่าอะไรก็ได้ครับ อ่ะผมจะตั้งไปอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้ก็อ่ามาดูตรงตั้งค่าต่อมาเนาะอันนี้คือเราตั้งค่าปกติตามของเราก่อนได้เนาะอ่ะอย่าง seed เนี่ยเราอาจจะใส่ seed speedrun ดีๆลงไปก็ได้แล้วแต่เราเนาะอ่ะผมขอใช้เป็น seed นี้แล้วกันนะครับก็ใครมี seed ดีๆก็เอามาใส่ได้นะ อ่ะขออนุญาตเปิดพิกัดด้วยครับอ่ะโอเคอยากตั้งอะไรก็ตั้งไปเนาะตามปกติ อ่ะทีนี้เรามาดูตั้งค่าจำเป็นบ้างเนาะตั้งค่าจำเป็นในจุดด้านล่างเนาะตรงคำว่า experiments นะครับด้านล่างสุดเห็นปะอ่าอันนี้คือตั้งค่าจำเป็นนะให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการตั้งตามผมนะขั้นแรกครับเลื่อนลงไปข้างล่างก่อนอ่าเลื่อนไปข้างล่างนะอ่าให้ทำการติ๊กตรงคำว่า holiday holiday creator เนาะเห็นปะกดติ๊กไปปุ๊บอ่าแล้วกดอันล่างเนาะเห็นไหม turn on นี่ปุ๊บอ่าแบบนี้อ่ะต่อมาอันไอ้กดอันนี้ เห็นไหมอ่าเปิดตั้งค่าสองอันนี้นะให้เรียบร้อยครับ โอเคพอเราเปิดสองอันนี้เสร็จเนี่ยให้ไปตรงคำว่า Behavior Pack ต่อนะ เห็นไหม Behavior Pack นะครับอ่าก็ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเยอะนิดนึงเพราะผมลง add-on ไว้เยอะเนาะของท่านผู้ชมเนี่ยจะมีน้อยกว่านี้ก็ได้นะผมนะ อ่าโอเคเลื่อนหา add-on ของเราครับ โอเคของผมอยู่อันล่างสุดเลยนะ ตรงนี้เห็นไหม Minecraft Manhunt บี พี หรือว่า Behavior Pack นั่นแหละ ทีนี้ครับให้ท่านผู้ชมสังเกตด้านหลังครับ มันจะมีคำว่า Advice อยู่นะเห็นปะ นี่ให้ทำการ Advice Add-on เข้าไปเลยเนาะกดไปปุ๊บเห็นไหมอ่ากดตรงรูปบวกด้านหลังอะนะ ทีนี้ลองเช็คตรง Resource Pack ครับปุ๊บ Add-on ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Add-on แบบลงอัตโนมัติเนาะเมื่อเราใส่ Behavior Pack ปุ๊บเนี่ย Resource Pack จะลงให้อัตโนมัติเลยตรงนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้คือการที่มันอยู่ตรง Advice เรียบร้อยก็คือพร้อมใช้งานเนาะทีนี้ครับตรง Behavior Pack เนี่ยกลับมาใหม่อีกทีหนึ่งเห็นว่าตรง Behavior Pack เนี่ยมันจะมีคำว่า setting อยู่นะอ่า Add-on นี้มี setting ด้วยนะครับมีหลาย setting เนาะลองเข้าไปดูปุ๊บ เห็นไหมครับอ่ามันจะมี Minecraft Manhunt Minecraft แบบ Hitman นะผมนะแล้วก็เนี่ยอีกหลาย ๆ อันนะเห็นปะ เราสามารถเลือกได้เนาะอ่ะโอเคเราจะมาอธิบายกันว่าตรงนี้เนี่ยคืออะไรเนาะสำหรับตัว Minecraft Manhunt นะครับก็จะเป็น speedrun ปกติที่เรารู้จักกันเนาะก็คือคนที่เป็น hunter เนี่ยจะได้เข็มทิศนะครับแล้วก็อ่าคนที่เป็น speedrun เนี่ยตายได้หนึ่งครั้งเนาะแล้วก็ไม่มีเวลาจำกัดนะครับเล่นนานเท่าไหร่ก็ได้ขอแค่ฆ่า Ender Dragon ได้โดยที่เราไม่โดน hunter ฆ่าก่อนเนาะ ส่วนอันที่สองนะครับเห็นไหมนี่เลื่อนได้ปะอ่ะเลื่อนมาอันที่สองอันที่สองเนี่ยคือ Hit Hitman เนาะตรงนี้นะครับจะเป็น speedrun แบบมีจับเวลานะก็คือเล่นอ่า speedrun ภายในหนึ่งชั่วโมงเนาะก็คือเวลาเราเล่นเนี่ยจะมีจับเวลาเลยนะครับถ้าคนที่เป็น speedrun เนี่ยเล่นช้าเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะแพ้ไปเนาะหรือจะโดนฆ่าก็แพ้เหมือนกันนะครับก็คนที่เป็น hunter ก็จะมีเข็มทิศตามปกติเนาะส่วนโหมดนี้นะเห็นไหมนี่เห็นไหมอันนี้นะอ่าโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่คนเล่นนะผมนะคนที่เป็น hunter เนี่ยจะมีชุดเกราะเพชรตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะอ่าเราเคยเห็นใช่ไหมที่บางคลิปเนี่ยดีแบบให้ hunter เนี่ยใส่เกราะเพชรทั้งตัวเลยนะครับอันนี้เนี่ยเหมือนกันเลย ก็คือเริ่มเกมมา hunter จะมีเกราะเพชรเลยแล้วเขาเนี่ยจะตายของไม่ตกด้วยนะครับ บอกเลยนะว่าใคร speedrun เก่งๆใจถึงก็ลองเลือกได้นะส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นโหมด item random ตรงนี้เนาะอ่าไอ item random เนี่ยผมลองแล้วว่าอ่ามัน bug เนาะเห็นปะ เนี่ยมัน bug กว่านี้เพราะฉะนั้นอ่าอันไหนที่ bug ผมจะไม่พูดถึงนะส่วนนี้นะครับจะเป็นโหมดอ่า assassin หรือเปล่าไอโหมด assassin เนี่ยจะเป็นโหมดที่คนที่เป็น hunter นะครับจะตีครั้งเดียวตายเนาะ แต่ว่าเมื่อคนที่เป็น speedrun เนี่ยหันหน้ากลับมามองนะครับหันหน้ากลับมามอง hunter hunter จะเดินไม่ได้ อ่า hunter จะหยุดเดินเนาะแต่เมื่อ speedrun วิ่งต่อเนี่ย hunter จะวิ่งไล่ตามได้และเมื่อและเมื่อไหร่ที่ assassin หรือคนล่าเนี่ยตามมาถึงเราแล้วตีเราทีเดียวตายเลยเนาะเรียกว่าเป็นโหมดที่ตีแรงมากนะผมนะโดนตีทีเดียวตายเลยส่วนอันสุดท้ายเนี่ยอ่าเป็นอันที่ต้องใช้ add-on เสริมผมจะไม่พูดถึงนะอันนี้มันจะต้องไปลง add-on เพิ่มเนาะเราจะพูดถึงแค่สี่อันนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ครับเห็นไหม ซึ่งตั้งค่าแรกผมจะเลือกเป็น Manhunt อันนี้เนาะอ่ะโอเคกดกากบาทออกมาครับทีนี้เนี่ยเราก็สามารถกด create world ไปได้เนาะไปกดไปปุ๊บแล้วก็ให้เพื่อนตามเข้ามาเล่นใน map เราได้เลยครับ โอ้ยครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอ่ามันก็จะทำการปรับเป็น survival ให้เราอัตโนมัติเห็นปะอ่ะเราก็เป็น survival เรียบร้อยแล้ว โดยตั้งค่าที่ผมเลือกมาตอนนี้เนี่ยจะเป็นตั้งค่าอ่า Manhunt เนาะก็จะเป็นตั้งค่าแบบปกติที่ใช้เล่นกันนั่นแหละครับโอ้ยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ add-on กันเนาะก็ทำการเปิดจอแชทขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ตามผมก็ทำการพิมพ์ทับฟังก์ชันก่อนนะ อ่าทำการพิมพ์ทับฟังก์ชันตามนี้ไปโอ้ยครับพอเราพิมพ์ทับฟังก์ชันเสร็จเนี่ยให้ทำการเว้นวรรคครับปุ๊บ แล้วก็ทำการพิมพ์อ่า launcher ทับ setup เนาะอ่าโอเคพิมพ์ไป launcher n c h e r ปุ๊บแล้วก็ทับ setup อ่ะโอเคถ้าทำการพิมพ์อ่า launcher ทับ setup แบบนี้นะแล้วกด run ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีอ่าหน้า ยู ไอ เร่งเด้ง run ขึ้นมาแบบนี้เนาะอ่ะเราก็จะมาเกิดจุดเกิดได้แป๊บหนึ่งทีนี้นะมันก็จะเขียนบอกนะให้เราทำการอ่าใช้คำสั่งทับฟังก์ชัน start เนาะโดย Manhunt ปกติเนี่ยต้องมีผู้เล่นสองคนขึ้นไปนะอ่าถ้าใช้คนเดียวเนี่ยจะเล่นไม่ได้เนาะก็จะสามคนสี่คนอะไรก็แล้วแต่เราเลยอยากอยากจะให้โหดๆแค่ไหนก็ตามเพื่อนมาเล่นกันได้ โดยคนที่เป็นคนใช้คำสั่งทับฟังก์ชันนะครับก็จะเป็นคนที่อ่าเป็น speedrun เนาะพูดง่ายๆคือคนที่เป็นคนใส่ add-on ลงมาใน map และเป็นคนเปิด map ให้เพื่อนเข้านั่นแหละครับจะเป็นคนที่จะเป็น speedrun คนอื่นเนี่ยจะเป็น speedrun ไม่ได้นะนอกจากเจ้าของ map เองที่ใส่ add-on เนาะโอเคนะครับโอเคครับพอเราพร้อมเริ่มเกมเนี่ยเราก็พิมพ์ทับฟังก์ชันตามที่มันบอกเลยนะอ่ะไปทับฟังก์ชัน start ครับปึ๊บทับฟังก์ชัน start ครับอ่าทับฟังก์ชัน start นี้นะพอเรากด start ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มทันทีนะครับปึ๊บ เห็นอะไรไหม อ่าเราจะ warp อยู่ตรงนี้นะแล้วก็สังเกตในมือ hunter ครับเห็นไหมเห็นเข็มทิศไหมเห็นไหมอ่าเข็มทิศในมือ hunter เนี่ยก็จะหันตามเราเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูมุมของ hunter บ้าง โอเคตอนนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองของคนที่เป็น hunter นะเห็นไหมสังเกตนะครับว่าเข็มทิศเนี่ยจะหันตามตัวคนที่เป็น speedrun เลยนะเห็นปะทีนี้เราก็สามารถเริ่มเล่นอ่า Minecraft Speedrun Manhunt ได้เลยนะครับเห็นไหม เล่นได้เรียบร้อยเนาะ ส่วนในด้านของ hunter นะครับเมื่อถูกฆ่าเนาะเข็มทิศที่อยู่ในมือเนี่ยก็จะไม่หายไปนะอ่ะผมจะลองฆ่าให้ดูเนาะ โอเคตายเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่เราสังเกตอยู่ในมือของ hunter นะฮะ เห็นไหมอ่าเวลา hunter ตายเกิดใหม่ก็เข็มทิศจะอยู่ในมือของเขาเลยเนาะก็เป็นพื้นฐานของ Minecraft Manhunt อยู่เลยเนาะ สำหรับในกรณีของเพื่อนเรานะครับที่อยากจะเป็น speedrun เองเนี่ยก็ให้เขาได้ทำการไปลง add-on ตามอ่าของคลิปนี้มาก่อนเนาะ อ่ะลง add-on ในคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เขาเป็นคนสร้าง map ครับอ่ะก็ให้เขาสร้าง map ให้เรียบร้อยเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเคยสอนไป โอเคครับพอเพื่อนของเราเนี่ยตั้งค่า map ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กด create ไปได้เนาะปุ๊บอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนเราเข้าไปใช้คำสั่งเหมือนเมื่อกี้นะครับโอเคก็ร้อยเข้า map ให้เรียบร้อยเนาะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับพอเราเข้ามาใน map ได้เนี่ยก็ให้เพื่อนทำการเปิดช่องแชทขึ้นมาและใช้คำสั่งเหมือนเมื่อกี้ครับคำสั่งแรกทับฟังก์ชันนะผมนะแล้วก็ launcher setup แบบนี้นะครับกด run ปุ๊บอ่ะเพื่อเป็นการ setup ตัวเกมให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวต่อมาครับอ่ะทับฟังก์ชัน start ครับอ่ะให้เพื่อนเราพิมพ์ทับฟังก์ชัน start เนาะปุ๊บ อ่ะแค่นี้เนี่ยเพื่อนของเราก็จะกลายเป็น speedrun ไหนปะอ่าเราก็เป็น speedrun แล้วอีกคนนึงก็จะกลายเป็น hunter เนาะก็แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ ให้เพื่อนของเราลง add-on ให้เรียบร้อยและเป็นคนสร้าง map เนาะแค่นี้ก็สามารถเป็น speedrunner ได้แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแบบ Hitman แบบอ่ามีเวลาจับเวลาหนึ่งชั่วโมงกันบ้างเนาะอ่ะโอเคก็เลือกอันนี้ไปแล้วกดกากบาทครับ อ่ะทีนี้ก็กดสร้าง map create ไปตามปกติเนาะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นโหมด Hitman นะครับผมก็วิธีการใช้งานก็ให้ทำการพิมพ์คำสั่งเหมือนเดิมเลยเนาะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับอ่ะทับอ่า launcher setup ก่อนเนาะปุ๊บแล้วก็อ่าต่อไปก็ start ต่อนะผมอ่าฟังก์ชัน start แบบนี้ครับแล้วกด run ปุ๊บ อ่านะผมนะก็จะเป็นการเริ่มเรียบร้อยสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือยังครับอ่าตรงนี้เนี่ยจะมีเวลาจับด้วยนะเพื่อเพิ่มความยากให้กับ hunter เพื่อเพิ่มความยากให้กับ speedrun นะคนที่เป็น speedrun เนี่ยต้องอ่าเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงด้วยถ้าช้ากว่านั้นก็จะแพ้นะครับผมนะอ่าโดยเงื่อนไขอย่างอื่นก็เหมือนเดิมเลยเนาะก็คล้ายๆเดิมนะไม่มีไม่มีอะไรแตกต่างกันก็แค่มีเวลามาจำกัดเพิ่มขึ้นเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู setting อันต่อมากันบ้างเนาะก็จะเป็น setting อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนาะจะเป็นอันที่อ่า hunter เนี่ยจะมีเกราะเพชรตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะเรียกว่ายากเลยนะโหมดเนี้ยอ่ะกดกากบาทออกมาครับ จากนั้นก็ create world ไปเหมือนเดิมปุ๊บ โอเคครับตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มใช้คำสั่งเริ่มเกมกันครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะ โอเคฟังก์ชัน Launcher Setup ปุ๊บหนึ่งครั้งเดี๋ยวต่อมาครับ อ่ะทับฟังก์ชัน start เนาะแล้วกดเริ่มได้เลยกด run ครับปุ๊บ อ่ะทีนี้ลองหันกลับไปดู Hunter ของเราครับ โอ้โห บอกกันนะครับว่าโหดแน่นอนครับงานนี้เพราะว่าจะมีแบบยศ full diamond เลยนะ Hunter ของเรานะครับก็เริ่มเกมมาจะมีเกราะเพชรแบบนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับเรียกว่าใครที่แบบเป็น speedrun โหดๆก็ลองเล่นกันดูได้นะ challenge เนี้ยแถมสามารถแบบมี Hunter หลายคนได้ด้วยนะประเด็นน่ะอ่ะก็ลองไปเล่นกันดูเนาะที่เหลือก็เป็นเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คนที่เป็น Hunter นะครับเวลาโดนฆ่าตายเนี่ยเกราะเพชรจะไม่ drop ด้วยนะพูดง่ายคือยศ full diamond เนี่ยแบบเนี้ยอ่าจะไม่ drop จากตัวเลยยกเว้นตัว Hunter จะเป็นคนทิ้งเองเนาะอ่าแต่ของอย่างอื่นในตัวเช่นบล็อกนะผมนะหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ไปขุดขุดมาเองเนี่ยอันนี้เวลาตายแล้ว drop ตามปกติเนาะอ่ะผมจะลองฆ่าให้ดูนะครับ อ่ะเห็นปะเวลาตายของเขาจะ drop เหมือนเดิมนะแต่เกราะเพชรจะไม่หายเนาะ นี่เห็นไหมเขาก็ยังมีเกราะเพชรอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือความยากเนาะ บอกแล้วครับใครใจถึงก็ลองไปเล่นโหมดนี้กันได้นะและ Hunter มีได้มากกว่าหนึ่งคนด้วยนะครับผมนะก็ลองไปเล่นกันดูได้ ส่วนโหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดอ่า item random ตรงนี้เนาะไออันเนี้ยไอที่ผมได้บอกไปแล้วมัน bug เนาะมันเป็นแบบเนี้ย อ่ะอันที่มัน bug เนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะ เราจะมาดูกันต่อมานะครับจะเป็นโหมดอ่า Assassin เนาะโหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เวลา speedrun หันหน้ามามอง Hunter เนี่ย Hunter จะหยุดเดินนะ อ่าจะหยุดเดินอัตโนมัติแต่ว่า Hunter จะตีครั้งเดียวตายเนาะเป็นโหมดที่ตีแรงมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันกดกากบาทมาครับแล้วกด create ดูได้เลย อ่ะโอเคครับเข้าเกมมาก็ทับฟังก์ชัน start ก่อนเนาะอ่ะโอเคก็ทำการพิมพ์ทับฟังก์ชันเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อกี้เนาะก็จะพิมพ์เหมือนกันทุกอันนะครับ run ไปปุ๊บ โอเคตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เนี่ย Hunter จะตีเราครั้งเดียวตายเลยนะผมนะแรงมาก ในทางกลับกันนะครับเดี๋ยวเราลองมองจ้องหน้า Hunter แล้วดู Hunter จะเดินมาหาเราได้ไหมอันนี้ผมจะทำการให้ Hunter ลองพยายามเข้ามาตีผมนะ เห็นปะเห็นอะไรไหมครับ Hunter เนี่ยจะวิ่งเข้ามาไม่ได้นะมันจะโดนคำสั่งแบบเนี่ยมันจะโดนคำสั่งล็อกเอาไว้อะเห็นปะจะเดินไม่ค่อยออกเนาะโดนเดินแบบเดินแทบไม่ได้เลยอะ ซึ่งอันนี้คือถ้าเราจ้องหน้า Hunter จะเดินเข้ามาหาเราไม่ได้นะครับผมนี่เห็นไหม แต่ถ้าเราหันหลังแบบนี้นะ Hunter สามารถเดินเข้ามาได้นะลองดู เห็นปะเห็นปะ Hunter สามารถเดินเข้ามาได้นะแต่ไม่สามารถจ้องหน้ากับเราได้เนาะก็ประมาณนั้นนะครับผมถ้าเราถ้ามาจ้องหน้ากับเราเนี่ยเราก็จะเดินไม่ออกเนาะ ส่วนตั้งค่าสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ bug อะไรนะแต่ท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปลง add-on เสริมเพิ่มเอาเนาะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์รายละเอียดของเว็บอันนี้ไว้ให้เนาะอ่ะของเว็บแจก add-on นี้ไว้ให้เผื่อใครอยากไปลงตัวเสริมอะไรเพิ่มกันก็ไปลงกันได้คือเนี้ยต้องลง add-on เสริมนะไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้เนาะผมก็จะยังไม่พูดถึงแล้วกันอ่ะผมก็ได้บอกโหมดจะเป็นจำเป็นไปเนาะอย่างเช่นโหมด Assassin โหมดแบบมีเกราะเพชรเนาะโหมด Hitman แล้วก็โหมด Hunter แบบปกติเนาะ Manhunt นะผมนะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าครบแล้วก็หวังว่ามันจะช่วยเติมเต็มการ speedrun ของท่านผู้ชมได้นะครับ โอ้ยครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ add-on นี้เนาะผมก็ทำการแปะลิงก์เว็บแจก add-on นี้ไว้ให้แล้วเนาะก็สามารถไปกดลิงก์โหลดกันได้แล้วก็ใครอยากเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปกดดูกันได้เนาะผมจะแปะลิงก์เครดิตของเว็บไว้ให้นะครับเข้าไปอ่านก็ได้เนาะเว็บเขาก็บอกละเอียดอยู่นะอ่าคือแบบบางอย่างที่ผมแบบพูดขาดตกบกพร่องไปท่านผู้ชมสามารถไปอ่านเองกันเพิ่มเติมได้เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมกันด้วยนะครับวันนี้ก็ไปหา add-on speedrun ดีมาแจกท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่า add-on นี้จะช่วยเติมเต็มให้กับการ speedrun ของท่านผู้ชมได้เนาะโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ